หลังจากเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วทาง เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัด ได้เปิดตัวรถยนต์ซีดานรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง All New mg5 ซึ่งเรียกกระแสได้อย่างมากในประเทศไทย เนื่องจากว่าตัวรถนั้นมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่เอี่ยม พร้อมกับการติดตั้งอุปกรณ์และออปชั่นต่างๆมาอย่างแน่นครัน สำหรับกลุ่มตลาดหลักของ All New mg5 ที่จะทำตลาดนั้นจะอยู่ในกลุ่มของ Eco Car วันนี้เราจึงจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันว่า ระหว่างเจ้าตลาด Eco Car ของเมืองไทยอย่าง Honda City และ All New mg5 ที่อัดแน่นไปด้วยออปชันนั้น ทั้งสองมีความต่างกันตรงไหนบ้าง และคันไหนที่ใช่กว่าสำหรับคุณ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ด้านมิติตัวรถและภายนอก สำหรับมิติตัวรถของ All New mg5 นั้นจะมีขนาดใหญ่กว่าในทุกมิติโดยมีความยาวตัวถังที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สองพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ภายนอกตัวรถนั้นมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ สาม มิติ Digital Burning Grille ไฟหน้า Projector Lens แบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ไฟท้าย แอล อี ดี Leopard Crown ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี หลังคารถเป็นแบบกระจกซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า กระจกมองข้างของรถนั้นปรับพับด้วยไฟฟ้าพร้อมกับไฟเลี้ยว ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด และชุดซ่อมยางแบบฉุกเฉิน ส่วนด้านของ Honda City นั้น กระจังหน้าของรถเป็นแบบ Gloss Black กันชนหน้าและกระจังหน้าของรถนั้นเป็นแบบสไตล์สปอร์ตแบบ อาร์ เอส ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ระบบปิดไฟอัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์ ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายและไฟเบรกดวงที่สามของรถเป็นแบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างของรถนั้นเป็นแบบสีดำสปอร์ต เสาอากาศแบบครีบฉลาม ติดตั้งล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว พร้อมยาง หนึ่งแปดห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหก พร้อมด้วยยางอะไหล่และชุดซ่อมยางแบบฉุกเฉิน การตกแต่งภายในและระบบ Infotainment ด้าน mg5 นั้นตกแต่งด้วยลวดลาย ทรี ดี Diamond Design เบาะนั่งแบบสีทูโทน พวงมาลัยของรถนั้นเป็นแบบ Multifunction ปรับได้สองทิศทาง พร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ชุดมาตรวัดแบบ Full Digital ขนาด เจ็ด นิ้ว เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีทูโทน ฝั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้าได้หกทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้านั้นปรับด้วยมือสี่ทิศทางส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหลังนั้นสามารถปรับพับได้แบบชิ้นเดียว ระบบ Infotainment ของรถนั้นเป็นแบบจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ พร้อมระบบ iSmart ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ติดตั้งลำโพง หก ตำแหน่ง ระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลควบคุมด้วยหน้าจอส่วนกลาง พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และระบบกรองอากาศของรถนั้นสามารถกรองได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า ระบบกุญแจของรถนั้นเป็น Smart Keyless Entry พร้อมกับปุ่ม Push Start ระบบกุญแจ Digital Key ที่สามารถส่งโค้ดให้ผู้อื่นสามารถใช้งานรถยนต์ เอ็ม จี ได้ พร้อมกับกุญแจนิรภัย Immobilizer ส่วนด้านของ Honda City นั้นการตกแต่งภายในนั้นเป็นโทนสีเข้ม วัสดุตกแต่งคอนโซลหน้านั้นเป็นแบบ Piano Black พวงมาลัยของรถนั้นเป็นแบบ Multifunction ปรับได้สี่ทิศทาง พร้อมกับระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift และปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและรับสายโทรศัพท์บนพวงมาลัย มาตรวัดเรืองแสงพร้อมหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ Multi Information Display เบาะนั่งวัสดุสังเคราะห์ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง ฝั่งคนขับปรับด้วยมือ หก ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยมือ สี่ ทิศทาง และที่พักแขนตรงกลางสำหรับเบาะหลัง ระบบ Infotainment นั้นมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สามารถเชื่อมต่อกับ Honda Connect ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี สอง ตำแหน่ง และลำโพง แปด ตำแหน่ง ระบบอากาศเป็นแบบปรับอัตโนมัติ กุญแจรีโมทพร้อมสวิตช์เปิดฝากระโปรงท้าย ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ พร้อมระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer เครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน สำหรับ All New mg ห้า นั้นเป็นการยกเอาเครื่องยนต์จาก เอ็ม จี แซด เอส มาทั้งหมด นั่นคือเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบแถวเรียง รหัส หนึ่งห้า เอส สี่ ซี ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แปด จังหวะขับเคลื่อน สอง ล้อหน้า ให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ระบบกันสะเทือนหน้าของรถนั้นเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมกับเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังนั้นเป็นแบบ Torsion Beam ระบบเบรกของรถนั้นเป็นแบบ Disc Brake ทั้ง สี่ ล้อ ส่วนด้านฝั่งของ Honda City นั้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สาม สูบ สิบสอง วาล์ว วี เทค Turbo หัวฉีด Multi-Point พี จี เอ็ม เอฟ ไอ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เจ็ด สปีด ขับเคลื่อน สอง ล้อหน้า ให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ระบบกันสะเทือนหน้าของรถนั้นเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมกับเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังนั้นเป็นแบบ Torsion Beam ระบบเบรกของรถนั้นเป็นดิสเบรกล้อคู่หน้า และดรัมเบรกล้อคู่หลัง ส่วนด้านราคาจำหน่ายนั้น All New mg five หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ Sunroof ซี วี ที ถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน Honda City Turbo นั้นมีค่าตัวที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งสองมีราคาต่างกันที่ ห้าหมื่น บาท โดยภาพรวมนั้นทั้งสองก็มีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกัน ในเรื่องของความกว้างขวาง โอ อาร์ นั้น ฝั่งของ All New mg five จะเหนือกว่า รวมไปถึงเทคโนโลยีของรถ พร้อมกับฟังก์ชันและออปชันในการใช้งานของรถนั้น ต้องยอมรับว่า เอ็ม จี นั้นจัดเต็มมาให้แบบไม่กักเลยก็ว่าได้ ส่วนเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น สำหรับใครที่ต้องการรถที่ขับสนุก Honda City จะตอบโจทย์มากกว่าอย่างแน่นอน ด้วยขุมพลังที่ให้กำลังได้มากกว่า ในขณะที่เครื่องยนต์มีขนาดเล็ก จึงให้ทั้งความแรงและการประหยัดน้ำมันที่ดีกว่าด้วย เรียกว่าด้านขุมพลังนั้น Honda City นั้นเหนือกว่าทุกอย่าง และนอกจากเรื่องของเทคนิคของตัวรถแล้ว ชื่อชั้นและความไว้วางใจของลูกค้า ก็ค่อนข้างเทไปฝั่งของ Honda มากกว่า ส่วนเรื่องของความสวยงามและการดีไซน์นั้น ทางเราจะไม่ขอพูดถึง เนื่องจากว่ารสนิยมของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน เพื่อนๆล่ะครับ หลังจากที่ได้ทราบข้อมูลต่างๆของรถยนต์ทั้งสองรุ่นแล้ว คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง แล้วคิดว่าคันไหนกันที่น่าใช้กว่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ส่วนถ้าใครเห็นว่ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่น หรือถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ช่วยคอมเมนต์บอกผมใต้คลิป เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้ทราบกันด้วยนะครับ